สวัสดีครับ สวัสดีหลายรอบแล้วครับเนี่ย <sighs> สตรีมหลุด สตรีมในโอมเล็ตก็หลุดนะครับ สตรีมในโทรศัพท์ก็ไม่หลุดเลยนะฮะ ถ้าเรามาถ่ายทอดสดแบบนี้ฮะ มันจะไม่ค่อยหลุดเลย เฮ้ย มัน เดี๋ยวก่อน สตรีมอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อืม จะพยายามเล่นให้ได้นะครับ เพราะว่า สตรีมในโอมเล็ตก็ หลุดอีกนะครับ ผมก็เลยต้องมา stream แบบนี้นะครับ โอมเล็ตหลุดยับเลยอ่ะ สองครั้งนี่แบบหลุดเลย สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ ใครมาคนแรกก็จะตอบทุกคำถามเหมือนเดิมนะครับ ไป ไปกันต่อ กับวัยรุ่นไต่ดาว โคตรชอบเลยครับ แล้วนี่นี้แสงไม่ค่อยจะปรับให้ด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นผู้สนับสนุนได้นะครับ ใครมาแล้วแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สตรีมใน YouTube ตอนนี้นะครับ สตรีมตอนบ่ายๆนะ บ่ายโมง อาจจะบ่ายสอง อาจจะบ่ายสามได้นะ เพราะว่า จะสตรีมเกือบทุกวัน หรือไม่ก็ทุกวันเลยนะฮะ ถ้าใครอยากดูก็มาดูได้ แต่ตอนนี้มันตึงอยู่ เราเก๊ง เราเก๊ง ผมไม่ได้หรอก เพราะผมมีแอลล็อกนะครับ แต่เราแต่สู้โคโน่ไม่ค่อยได้เลย เอาละ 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 เอาแล้ว สู้ไม่ได้สิทุกคน อ้าว สู้ได้เปล่า ยิงต่อยิงต่อ เราเนี่ยแหละจะสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเลือดน้อยเนาะ เราก็ยังไปห้าวกับเขาอยู่นะครับ อืม ถ้าผม stream ในนี้ก็ดีครับ แต่โอมเล็ตโคตรหลุดนะครับ แล้วก็ lag ด้วย พอเรา stream พอเรา stream โคตรจะ lag lag มาก แต่โอมเล็ตอาจจะใช้ไว้อัดพวก เอ่อ อัดพวกคลิปนะครับ อาอาจจะ กลับเอากลับมา stream อีก แต่อาจจะ stream ไม่ค่อยเยอะละ เพราะว่าโอมเล็ตเนี่ย มัน มันแบบแปลกๆ บอกไม่ถูกนะฮะ บอกไม่ถูกเลย เอาก่อนนะขอยิงทำตัวนั้นก่อน เฮ้ยตัวนู้นหลบเรากินพอดี เราจะชุบเพื่อนกันครับทุกคน จะยิงได้หรือเปล่า ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือเราจะ stream ลงเฟซดี เอาไงดี อ้าวอ้าวอ้าวหูโดนหัวด้วยเอออย่างตึงเพื่อน ตัวตึงเขาเล่นกันอย่างนี้เพื่อน เอ็นดูหนูรู้ไหม ไม่มีใครดูไม่เป็นไรเพราะผมไม่อยากให้ ไม่ค่อยได้อยากให้ใครดูอยู่แล้วครับ เพราะว่า แต่ก็เข้ามาดูก็ดูได้นะฮะ อยากให้ดูนะฮะ แต่ไม่มีคงไม่มีใครเข้ามาดูหรอกนะฮะใน stream นี้นะฮะ จะไม่ได้เห็นความโหดแล้วก็ความเท่ของตัวละครของผมนะฮะ อันนี้ปิด stream ง่ายด้วยบอกไว้ก่อน ใครชอบอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมช่องนี้เป็นที่ระลึก เพราะว่า อุ้ย หนูหนูผมโดนคุณหมอผมเจ็บคุณหมอ โคตรเจ็บเลยคุณหมอ หมอดังเจ็บ ขาหนึ่ง ขาสองอือหืออัดตัวโนหนึ่ง อุ้ยเราโดนอีกตัวหนึ่งด้วยมันมีอีกตัวหนึ่งอัดตัวโนสองอุ้ยมีดีเซิร์ตน่าจะงัดหัวง่ายนะปั๊มยาก่อน เอ้าโดน เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมขอไปเอาปืนจากพวกศัตรูก่อน อาจจะสู้ไม่ไหวแน่เลยถ้าเราเอาปืนอุ้ยตัวนี้เก่งอะไหนตัวไหนดูดิ อุ้ยอยู่ข้างหลัง โอ้โห เสียดายมากพลาดเลย stream แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้าแบตผมหมดเมื่อไหร่ผมก็หยุด stream นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมแชร์กับ subscribe นะฮะ แชร์เพื่อนๆมาดูหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไม่มีคนดูฉิบ นี่หือร้องไห้แล้วทุกคนร้องไห้แล้วดิ้นดิ้นดิ้นชักดิ้นชักงอ เฮ้ยโอ้ยผมว่า ผมจะไม่ stream แล้วมั้งทุกคน ทุกคนไม่ค่อยมาดูกันเลยอะน่ะ ไม่ค่อยดูกันเลยอ่ะแต่ผมทำเป็นคลิปนะครับ แต่อันนี้ผมมา stream นะฮะ อุ้ย หูออกวงเฉยมัวแต่ดู มัวแต่ดูแบบเครื่องที่ stream ไงออกวงเฉย มีแอร์ล็อกไม่ต้องกลัว นะครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะทุกเอ้ย เอาละเอาละจังหวะนี้ เอาละ เอาละจังหวะนี้เอาละเอาละจังหวะนี้ล้มไปหนึ่ง เดี๋ยวก่อนมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราแอบก่อนทุกคนเอ้ยเอาละ อ้าวอยู่ข้างบนสองตัว หนี เพื่อนอย่าขึ้นไปทำไม ลองด้วย ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวเพื่อนล้มนะเอ้ยอยู่ข้างบน นี่นู่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว พยายามแอบตลอดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นที่จับจ้องของศัตรูนะฮะ แอบไว้แล้วก็ตอดตอดยิงอุ้ยโดน ล้มหนึ่ง เอา เอาแล้วล้มสองอุ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่างข้างล่างข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบน อยู่ข้างบน เอานั่นไง มาแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บไปสาม โอ้โหเรียบร้อยเลย ความโหดความตึงนะครับถ้า stream โนไม่ลงมาดูอ่ะโน เราต้อง stream ในนี้ไปก่อนนะครับ ขอโทษในความไม่สะดวกนะครับ ก็ต้องขอโทษกับขอให้ทุกคนเลยนะครับในความที่ไม่สะดวกนะครับ ที่ทำให้ดู stream ชัดนะฮะ ผมว่าผมจะ stream แบบนี้ไปยาวๆนะครับกว่าผมจะได้คอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับ ขอความกรุณาทุกคนนะอย่าว่าผมเลยครับ มา ความโหดมาละอุ๊ย นี่ไง ผมเจอละผมเจอละ เดี๋ยวก่อน เราเจอละ เราเจอละ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเพื่อน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาไปเลยเพื่อน เอาเอา เอาแล้วจังหวะนี้ล้มไป เอาแล้วซ้ำก่อน เอ้า พวกนั้นมันวางแผนกันไว้ทุกคน มันฆ่าเพื่อนผมแล้วก็ซ้ำเลย ไหน มาเลย นี่ตัวนึงนี่ ออกมาดิออกมา อืมอุ้ย เดี๋ยวก่อน พอพอเข้ามามันจะเจอไอ้นี่อัดหน้าทุกคน อู้หูยแต่รู้ทันเหมือนกันนะ ว่าผมจะดักมันเนี่ย เอ้ยเยี่ยมเลยเพื่อน ถือว่าสวยเลย ลูกนี้ เอ้ย เยี่ยมอยู่ เยี่ยมอยู่ทุกคน เยี่ยมอยู่ เยี่ยมอยู่ เออ stream มาสามรอบเพิ่งประสบความสำเร็จ จริงๆสี่รอบด้วยซ้ำนะฮะ ถามว่าสี่รอบยังไงครับพี่ รอบแรกก็ stream ตอนสิบโมงนะฮะ แต่ตอนนั้นนะผมคิดจะโหลดโอมเล็ตขึ้นมาไง ก็เลยโหลดโอมเล็ตมาแต่มันก็แบบ ผมรู้แล้วมันหมุนหมุนเพราะมัน stream เสร็จแล้วไม่งั้นก็แบบ stream ไม่มีการไปต่อครับ มันมีคำว่าตั้งค่าช่วยเตือนด้วยนะว่าผมจะ stream ตอนไหนอีกนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วอะ ผมอยากถามทุกคนหน่อยเอาวิดีโอเข้าไปในการ stream เลยได้ไหมคือเราอัดไปแล้วแล้วเราก็ทำแบบแบบ ยังไงรู้ไหม เห็นที่พวกเขาทำกันไหมทุกคนที่ทำ เอ็ม วี กันอะ ก็คือทำเป็นถ่ายทอดสดแล้วก็เอาวิดีโอจากที่เราอัดไปแล้วตัดอะไรไปแล้วตัดภาพตัดกราฟิกหรือตัดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำแบบพวกถ่าย ถ่ายอะไรอะลืมแล้วอะ ผมลืมง่ายนะเนี่ยบอกไว้ก่อน กับวัยรุ่นแมวเหมียว โดนแน่ผมว่าผมโดนแน่ แอบ แปลกไป อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเพื่อน ระวังด้วย แปลกไปสอง อ้าวชุบกัน ชุบกัน ชุบกัน แต่งตัวมาเหมือนกันด้วยนะ ล้มไปล้มไป ชุบกันได้ก็ชุบไปทุกคน เรายิงได้ก็ยิงไปอะ พวกมันก็ชุบกันไปชุบชุบชุบไม่รอดแล้วมั้ง ไม่รอดเรียบร้อยครับจัดไปสอง ไอ้สอง ไอ้สองเก็บไปสามครับทุกคน โอ้ โอ้ได้แค่นี้เหรอฮือได้แค่นี้เหรออย่าบังโอ้โห ต้องอย่าบังพี่ดีหนู ได้แค่นี้เหรอครับอืม ถามจริงสิบเอ็ดคิว ไม่ได้โม้ เออก็อยู่โกก็อาจจะ แบบยิงได้เยอะหน่อย แต่ถ้าอยู่แกนหรืออยู่แดงหรืออยู่ไดมอนด์หรืออยู่เพชรจะตึงขึ้นนะครับ สี่สี่ไม่เคยขึ้นไดมอนด์เลยครับ มีแต่แรงอย่างเดียว นี่ทุกคนผมผมลิกกับเคลิงหรือลิกก็ไม่รู้นะฮะ แต่ผมอ่านว่าริง ริงกับเคเอาไว้นะครับ ตัวตึงกลายเป็นตัวดึงแล้วฮะ ทุกคนน่ารักกันมากเลยนะฮะ น่ารักยังไงน่ารักตรงที่ไม่เข้ามาดูกัน ดูนี่ไม่มีใครดูเหมือนเหมือนคุยอยู่กับผีอะทุกคน โอ้ยก่อนคุยอยู่กับผีนะเนี่ย แต่ผมไม่ท้อ เราอย่าท้อ เดี๋ยวเราไม่รอเอานะ อืมคมอยู่มั้ง โคตรตึงเลยเมื่อกี้ตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะตึงตึงเฮ้ย ปวดคำได้ด้วยเหรอ เลี้ยงแมวอยู่นะ ต้องเลี้ยงมันนะรักมากเลยอ่ะพอไม่ได้เจอมันแป๊บเดียวนี่เกือบร้องไห้เลยอ่ะตัวนี้โคตรจะรักเลยอ่ะ ใครชอบแมวเหมือนกันกดไลค์นะครับ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมมาหมดพีด บทลงโทษออกกลาง คันหนึ่งออกเกมกลางคันจะถูกระบบหักคะแนน สองจะไม่ได้รับรางวัลใดๆสามคะแนนอันดับ เอ้า นี่ผมต้องเล่นเหรอเนี่ย โอ้ ลืมไปเลยต้องปรับทุกนะถ้าเราแบบ ไม่งั้นเราโดนลดคะแนนแน่ มา เล่นเกาะสวรรค์สักตาในที่อาจจะเป็นแรงหรือไม่ใช่แรงนะ มาขอนาฬิกาตึงๆไป ตึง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 แต่หุ้ย เฮ้ยเอ็กซูด เฮ้ยแถวนี้มันลงเยอะกันจังครับเนี่ย อย่าอย่าลงเยอะนะครับเดี๋ยวผมตาย พี่ปล่อยผมไปเถอะเฮ้ยฉันไม่ปล่อยแล้วลงไปเลยเจอกัน ข้างหลังโอ้ยข้างหลังตามมาอีกสองตัว หูเยอะเกินผมสู้ไม่ไหวหรอกเอาอย่างเงี้ย ข้างหลังอีก เอาไงล่ะจังหวะนี้ ลงไปต้องหยิบปืนแล้วต้องสู้กันเลย อ่ะ แต่บ้านนี้มีปืนเอ็กแปดดู เนี่ยผมได้อันนี้ใหม่มา ผมได้อันนี้ใหม่มา เอ็กแปด นะครับได้ใหม่มานะฮะ ก็คือเอามากิจกรรมศาสตร์น้ำอะไรนะครับของ Free Fire นะฮะ มา มาจังหวะนี้ เอาละเอาละ เริ่มมาละ เริ่มมาละเริ่มมาแล้วน้อง เอาละเริ่มมาละเริ่มเอาแล้วน้องเรียบร้อยเสร็จตัวหนึ่งฮะ เสร็จโจรครับน้อง มี เอ็กเอ็ม แปด ก็ดีอย่างนี้แหละฮะ แต่ถ้ามีเธออยู่ในใจจะดีกว่านี้นะเฮ้ มุกอะไรมุกไม่หาพาเพื่อนหลงเฮ้ย พาเพื่อนเครียดสิครับพี่ใช่ใช่ใช่ มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด ไม่ใช่ตายกลางคันนะทุกคน ตึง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  วิ่ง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  ซากุระจะทำอีกนะฮะ เดี๋ยวพอเล่นเสร็จเดี๋ยวผมก็เริ่มอัดซากุระละ โอเค น่าจะได้อีกตาหนึ่งครับ เพราะว่าตานี้แหละ น่าจะจบแล้วครับ stream นี้ เพราะว่า แบตผมจะหมดแล้วครับ เฮ้ยโคตรยากเลย โคตรยากเลยกว่าจะ stream ได้ stream หนึ่งเนี่ย เฮ้ย เจอ เจอ เอาแล้วจังหวะนี้โคโน่ มันโก้จริงๆ โอ้โห ไม่มีกระสุน ไปแล้วจ้า ไปเดิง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 ไปแล้วครับไม่อยู่ละ มอไซค์ของ บี ที เอส นะฮะ โอ้โห ขึ้นเนินไม่ได้ อุ๊ย เอาแล้วนะ ผมไม่มีกระสุนนะฮะ อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา ไม่มาผมต่อยนะ ต่อยหน้า ต่อยเธอ นี่ ต่อยเธอคืออะไร ใช่ ต่อยเธอคืออะไร คิดมาเอง คิดมั่ว ทำให้เพื่อนมั่วตามเลย ไม่รู้จะใช้มุกอะไร แต่ถ้าเธออยู่มุกในใจอ่ะ จะไม่ทิ้ง โอ้โห โคตรฝืดอ่ะ โคตรฝืด บอกไว้ก่อน เล่นมุกโคตรฝืดผมอะ แบบไม่รู้เล่นมุกอะไรอ่ะ เล่น เล่นบ้าบอคอแตกเว้ย ไปแจมดิครับ รออะไร แจม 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 ตอนนี้เราก็ไปแจมกับเขานะฮะ เห็นว่าอยู่แถวนี้ไหมเหรอ มาดิ มาดิ พร้อมครับทุกคน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อน มันเริ่มแหลกแล้ว พอ พอมาบวกกับสงครามจะแหลกมาก อุ้ย รถไฟ นี่ไงทุกคน ว่าแล้ว ต้องแหลก เหมือนเดิมอะ โอ้โห ตายกันไปหมดแล้วอ่ะทุกคน น่ะ น่ะยิงเรียกอยู่เนี่ย ไม่ออก ว้า อยู่ข้างหลัง อุ๊ย อุ้ย โดนสองทาง ไม่รู้อยู่ไหนเลยอะ ตึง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  มีตัวอยู่ตรงนู้นด้วย เออ พึ่ง หนู เดี๋ยวก่อนหนู มันมีตัวอยู่ตรงนู้นด้วย วิ่ง ทันไหม เดี๋ยวขึ้นป้อมก่อนเลยจังหวะนี้ ไปแล้วทุกคน ปล่อยและนาทีที่ไม่มีเธอ ผมจะตายหรือเปล่านี่ครับทุกคน ฟรีไฟเป็นเกมที่น่าเล่นมากครับ แนะนำเลย เล่นเพื่อความสนุกความบันเทิง ไม่ไม่ต้องไปเล่น อู้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโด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 น หืมเกือบไม่ทัน อู้ เราเราขับรถทั้งเกมเลยนะฮะ อะไรเรียน เรียกหัวใจเธอ ฉันพร่ำเพลอ ถึงความจริงใจ ถึงฉันจะเหงอมองเธอเท่าไร หัวใจของฉัน ก็ยังมีแต่เธอ มา อยู่ไหนมานี่ เฮ้ย ลงไปวันละเมืองสองเมืองอู้เด่น โอ้โหยิงได้ไงก็ไม่รู้นนน บอกแล้ว อ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเอากระสุนนะเราจะเล่นสไนป์อุ้ย เจอทุกคน เจออันนี้ โคตรเด็ด สไนกับ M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  อะไรอะ M M เออ อุ้ย จะตายนะบอกให้ ต้องเอาละ รถไปไหนทุกคน โอ้แหลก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  เดี๋ยวนี้โคตรแหลกเมื่อก่อนไม่แหลกเลยครับทุกคน ไปทุกคน ขี่รถยาวๆกับคนนั่งกินกาวเฮ้ย โอ้โห ทุกคน หามุกสรรหาแต่ละมุกให้ทุกคนสนุก แต่ทุกคนหนุกด้วยไหม เหมือนคุยกับตัวเองคนเดียว คนที่จูกเจียวก็คือคนเดียวที่ถูกใจ แต่คนที่ถูกใจก็คือคนเดียวที่เป็นใคร เฮ้ย อะไรดูเออตึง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  พากเองพูดเอง พูดเองบรรเลงมา อย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง มาดิ อยากเจอเปล่า อยากเจอเปล่า เอ้า เอาดิ พี่ถอยรถก่อนน้อง อุ้ยทุกคน เราเจ็บ เราเจ็บ เรียบร้อยเลย นะฮะทุกคน เราออกไปหน้าล็อบบี้ก่อนนะฮะ โอ้ยได้ที่สิบสามก็ถือว่าเยี่ยมอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ก็ใครที่ชอบ stream นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดให้ช่องผมนะครับ ถึง หนึ่งพัน นะครับ เพราะว่า พี่กอบจะให้โทรศัพท์ผม เฮ้ย จริงนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผม ผมจะปิด stream แล้วนะครับ อืม โอเค แต่วันนี้ บ๊ายบาย